Everything changes.
ก็ต้องขอกราบสวัสดีนะครับท่านผู้ชมนะครับทุกท่านทุกคนเลยนะวันนี้ก็อยู่กับผมในรายการ FolkGamerTV กันอีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้ผมก็จะมาแจก Minecraft 0.14.1 นะครับผมนะซึ่ง มัน Minecraft ตัวนี้นะฮะออกมาเมื่อวานนี้ครับผมนะน่าจะนะครับผมนะก็ผมมารีวิวช้าก็ต้องขออภัยจริงๆนะผมเนื่องจากผมมีงานนะฮะนะแล้วก็ มันแก้บั๊ก พวกต่างๆนานาชนิด มันแก้บั๊กนะฮะต่างๆนานาชนิดต่างๆนานาชนิด นั่นแหละช่างมันเถอะครับผม ก็เพิ่ม skin pack เข้ามาใหม่เว้ยนะเพิ่ม skin pack ของMinecraft Story Mode Skin Pack นะ ก็ ขออภัยครับผมนะเจสซี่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 หมดเลยนะผมมีผิวพ่อมตายครับผมนะก็ขออภัยในคำหยาบนะผมนะก็ นะครับผมก็สามารถไปซื้อกันได้ราคาอยู่ประมาณ60กว่าบาทมั้งนะครับผมนะเนื่องจาก นี่ฮะดูเด็กของผมมันอะไรของอะไรของมันก็ไม่รู้เดี๋ยวช่างมันเถอะนะครับผมนะแล้วก็ ผม รู้สึกว่าเนี่ยมันเปลี่ยนตรงนี้ด้วยนะครับผมนะ รู้สึกว่ามันแก้บั๊กได้ดีมากเลยนะฮะดูเด็ก นะครับผมนะ ผมไม่รู้นะว่ามันแก้บั๊กอะไรแต่ผมที่รู้ว่า กูต้องไปฆ่าแกะตัวนี้ก่อนนะครับ นี่ครับผม นะก็ โอเคเดี๋ยวอันนี้ก็เดี๋ยวจะมาลง EP หน้าผมมาสอนทำนะครับผมนะประมาณนี้เนาะนะครับผมนะก็เป็นฟาร์มวัวอัตโนมัตินะฮะ ก็ เดี๋ยวเราออกไป ไปดูกันเลยว่ามีอะไรมาใหม่หรือเปล่านะครับผมนะ ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับผมนะก็คลิปนี้ผมก็ต้องขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับผมก็ถ้าชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมที่จะกดไลค์และกด Subscribe กันด้วยผมก็ถ้าชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะครับผมนะคอมเมนต์อะไรก็ว่าไปอยากให้ผมสร้างหรือว่าโปรโมทอะไรก็ เม้นมา นะครับผมนะครับผมโอ้ยวันนี้เป็นไรวะเนี่ย นะก็ คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปเพียงเท่านี้จริงๆนะผมเนื่องจาก มันมีแค่นี้นะ <laughs> มันมีแค่นี้ผมก็ไปละบ๊ายบายสวัสดีครับ